สวัสดีครับ พบกับผม zelfur และ Purple Mood E-Sport ครับ วันนี้เรามีหูฟังตัวใหม่ล่าสุดตัวที่พรีเมียมที่สุดของ Corsair มานำเสนอท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ ตัวนี้มีชื่อว่า Virtuoso RGB Wireless SE นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีการรีวิวเจ้าหูฟังตัวนี้ไปแล้ว แต่ตัวนั้นเนี่ยไม่มีคำว่า SE นะครับ SE คือ Special Edition นะครับ ทีนี้ SE แตกต่างอย่างไรกับตัวที่แล้วตัวที่เป็นตัวธรรมดาปกติ เดี๋ยววันนี้เราจะ unbox ให้ดู แล้วดูสิครับว่าความแตกต่างนั้นมีอะไรบ้าง วัสดุอุปกรณ์ หรือว่าพื้นผิวที่ใช้ เดี๋ยวตามมาดูครับ ขออนุญาต unbox กันก่อนครับ Corsair Do Your Thing นะครับ สีเหลืองดำนี่กล่องพรีเมียมมาก เอ้ยแกะออกมาครับ โอ้โห ต้องบอกว่า สวยสดงดงาม เรามาดูตัววัสดุกันก่อนนะครับ มีพลาสติกครอบมาให้กันหนังเนี่ยกระแทกเป็นริ้วเป็นรอยครับ อ่ะ เราแกะพลาสติกตรงนี้ออกก่อน โอ้โห ต้องบอกว่าวัสดุนี่พรีเมียมสุดๆครับ ตัวข้อต่อตัวล็อกตรงนี้ยังแน่นเหมือนเดิมนะ อ่ะ เดี๋ยวเรารีวิวแบบผิวเผินกันก่อนนะครับ วัสดุตัวนี้ครับ ตรงนี้เหมือนจะเป็นหนัง พี ยู นะ แล้วก็ตรงที่ครอบตรงนี้นะครับ เป็น Memory Foam นุ่มๆเลยครับเนี่ยครับ นุ่มๆ กดแล้วคืน ส่วนตรงนี้ครับ วัสดุเนี่ยสีสันเนี่ยอาจจะดูเหมือนอลูมิเนียมแต่แต่ไม่ทั้งหมดนะฮะ ตรงนี้เนี่ยเป็นพลาสติก ตรงนี้เนี่ยเป็นพลาสติก แล้วชุบสีเอานะครับ แต่ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นอลูมิเนียม นี่ครับ ลากยาวมันถึงตรงนี้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยใช้การยิงเลเซอร์เข้าไปนะ ตรงแสงไฟ อาร์ จี บี ตรงนี้นะฮะ ไม่ได้ว่าเป็นไฟลอดหรือเป็นอะไรฮะ แล้วก็เป็นจุดๆๆๆเป็น dot เป็นจุดๆๆเป็น dot ตรงนี้ฮะ แล้วก็จะมีแสงสีของ อาร์ จี บี เนี่ยโผล่ออกมาเนี่ยให้ความรู้สึกแบบพรีเมียมสุดๆนะครับ ตรงนี้ก็มีในส่วนของหูฟัง volume นะครับ ปรับเป็น wireless หรือว่าคุณจะใช้เป็น ยู เอส บี นะ ส่วนฝั่งนี้ครับ ก็มีช่องใส่ อันนี้เป็นช่องเสียบไมโครโฟนนะครับ มีสายชาร์จ ยู เอส บี ซี เข้าไปเสียบใช้งานนะครับ แล้วก็มีแจ็คนะครับที่เอาไว้ใช้นะครับ ส่วนตรงนี้ฮะ นี่ก็จะเป็นระดับต่างๆนะครับที่เราใช้นะครับ นี่ห่างกันกี่เซนกี่นิ้วนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นตัววัดวัดระดับนะว่าเราใช้ระดับเดียวกันหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็เป็นเหล็กอลูมิเนียม วัสดุดูแข็งแรงมากครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยไม่มีสกรีนคำว่า Corsair นะครับ ไม่มีสกรีนคำว่า Corsair รอบนี้นี่เขาออกแบบมาค่อนข้างมินิมอลแล้วแล้วแล้วดูแพงนะ แล้วดูแพงนะครับผม ส่วนหูฟังเจ้าตัวนี้ครับ เชื่อมต่อกับ PlayStation สี่ ได้ เชื่อมต่อกับ PlayStation ห้า ได้นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ได้ตามปกติเลยนะครับ มีระบบ Slipstream นะครับ เป็น Wireless Technology นะครับสำหรับเขานะครับ เชื่อมต่อ Discord Certify ได้นะครับ ปรับรูปแบบปรับรายละเอียดต่างๆ ได้ในซอฟต์แวร์ ไอ คิว นั่นเองนะครับผม ที่สำคัญ ตัวนี้เป็นเสียงแบบ เจ็ดจุดหนึ่ง Surround นะครับ High Fidelity Gaming Headset นะครับผม อันนี้ก็เป็นสเปคคร่าวๆแล้วกันนะครับผมอ่ะอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้นะครับ ไม่พูดไม่ได้ มีให้ซองกันความชื้นมาด้วย ก็คือเจ้าซองหนังตัวนี้เป็นกำมะหยี่นะ เป็นกำมะหยี่นะครับ แล้วก็สกรีนโลโก้ว่า Corsair นะครับนี่เอาไว้ให้คุณเนี่ยเก็บหูฟังตัวนี้นะครับ หูฟังพรีเมียมก็ต้องมากับซองเก็บที่พรีเมียมนะครับนี่อ่ะเอาเรื่องเอาราวนะฮะเออเขาทำเขาทำดีนะเขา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 แบบสมกับความพรีเมียมนะครับเอามาดู bundle กันที่เหลือครับ มาดู bundle ที่เหลือ อันนี้เป็นกล่องคู่มือนะฮะกล่องคู่มือต่างๆอ่ะเอามาดูกัน ด้านใน <coughs> มีคู่มือมาให้ใช้หนึ่งชุดนะครับ ผมรู้คุณไม่อ่าน แซวเล่นนะฮะมาที่ตรงนี้ครับ มีอุปกรณ์ในกล่องนี้มาให้สี่อย่างนะครับ อันแรกก็คือตัว ยู เอส บี ครับ เอาไว้เสียบรับสัญญาณนะครับ อันนี้คือตัวแรกนะครับ สายที่สองเป็นทางด้านของสายไมโครโฟนนะครับ โอ้โหอลูมิเนียมเว้ยเฮ้ย แล้วตัวนี้เป็นมินิ ยู เอส บี ครับ ตัวนี้เนี่ยไมโครโฟนเนี่ยก็บอกว่าคุณภาพระดับสตูดิโอเลยนะ ไมโครโฟนตัวเนี้ย ตัวนี้ดีกว่าตัวที่ผ่านมาที่ไม่ใช่ เอส บี นะครับ ต่อไปครับเป็นตัวแจ็คนะครับไว้เสียบกับสมาร์ทโฟนต่างๆ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ และตัวสุดท้ายอันนี้ก็คือการใช้งานแบบ ยู เอส บี นะครับ ก็จะให้สาย ยู เอส บี มา to C นะครับ C C to A ตรงนี้พรีเมียมหรูหราด้วยครับ เป็นอลูมิเนียม ดูฮะ ถือว่าจัดจ้านในย่านนี้สำหรับหูฟังตัวนี้ครับเอาละเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับ เดี๋ยวเราจะ connect กับ พี ซี ดู แล้วเราจะลองเล่นกับเกม pubg Battlegrounds กันนะครับ ไปไปดูกันเอาละครับ ตอนนี้ก็ประกอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ไมโครโฟนนี่สามารถปรับได้ทิศทางตามที่ต้องการเลยนะนี่ แล้วก็ดูครับไฟ อาร์ จี บี สวยมาก ดูสิ ดูสิแล้วปรับแสงสีได้ใน ไอ คิว ตามปกติเลยนะครับ สวยมาก สวยมาก อ่ะ เดี๋ยวไปลองกันเลยครับว่าเสียงในเกมเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง แล้วตัดเสียงรอบข้างได้ไหม เสียง surround เนี่ยเป็นอย่างไร ไปดูอ่ะเอาละครับ ก็จบกันไปที่เป็นที่เรียบร้อยครับ กับการ test เจ้าตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าฝีมือของผมเนี่ยห่วยเหมือนเดิมนะครับ ยิงไม่โดนเหมือนเดิม แต่เสียงเนี่ยที่ได้รับนะครับ แล้วก็คุณภาพในการเล่นเกมเนี่ยแยกเสียง เจ็ดจุดหนึ่ง ได้ชัดเจน รู้หมดครับ ทุกมุมศัตรูอยู่ตรงไหนอย่างไร ส่วนการใส่เนี่ยใส่ไปสักพักหนึ่งเนี่ยจากการเล่นผมเล่นไปราวๆ สามสี่ ชั่วโมงนะครับก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะหน่วงหรือมันจะหนัก หรือว่ามันจะบีบรัดหัวผมขนาดนั้น แล้วมันหนักจนรู้สึกผมใส่แล้วไม่สบาย เพราะปกติผมเป็นคนไม่ค่อยใส่หูฟัง headset แบบนี้นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างมารั้งหัวผมจะใส่เป็น in-ear แทน แต่ตัวนี้เนี่ยไม่มีปัญหาจริงๆไม่มีปัญหาตั้งแต่ตัวปกติแล้วที่ไม่ใช่ เอส อี นะครับ มาตัวนี้ก็ยังคุณภาพแบบนี้เช่นเดิมเหมือนเคยนะครับ ส่วนการตัดเสียงรอบข้างเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยครับ ตอนเล่นเนี่ยตัดเสียงรอบข้างได้มากกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถือว่าตัวนี้เนี่ยเป็นหูฟังที่ตอบโจทย์สำหรับคนเล่นเกมแล้วคนที่เล่นเครื่องคอนโซลด้วย รวมไปถึงเอาไว้สำหรับใช้ดูหนังฟังเพลงได้อีกด้วยนะครับเอาละครับยังไงวันนี้ผม zelfur และ Purple Mood E-Sport ครับต้องขอฝากเจ้าหูฟังจาก Corsair ตัวนี้ไปด้วย Virtuoso RGB Wireless นะครับ เอส อี นะครับผมตัวนี้อย่างที่บอกว่าราคาอาจจะสูงนิดนึง แต่คุณภาพที่ได้มารับรองว่า Special Edition อย่างแน่นอนครับ แล้วพบกันใหม่รีวิวหน้าครับสำหรับวันนี้ผมและ Purple Mood E-Sport ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ